สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nuengpanuwat นะครับ นุ้งแบมแบมนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับเพลง Who Are You นะครับและรอบนี้ featuring กับ SEULGI Red Velvet น่าดูมากเพราะนั้นเรามาเริ่มกันแบบรวดเร็วกันเลยดีกว่านะครับ คืออะไรกระจก ค่อยๆลอยมา
Who are you? 마치 미로 같아. But I like you, like to fight you. 난 깨달아 someone else in mind. 너란 꿈을 꿔. I feel like I'm not myself again and I fall.
แบบหล่อ อ่ะ
Oh, would you pick me up off from the ground and dust off?
เป็น กีตาร์นะ
도대체 넌 어디에 떨어진 기분 from top of the stairs. 이른 날에 do you even care?
อ้าวซึงกี
아직 너만 몰라 방황하고 있어. 널 위 해서라도
มัน การเต้นแบบนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
그저 사 랑 이란 짙은 허상 속 에
มันแบบ มันเป็นการเต้นเพื่อแบบสื่อสารน่ะ
빠져있지 않 게
นะเราเห็นคนแบบเด็กบัลเล่เขาเต้นกันเยอะแต่มันคือบัลเล่หรือเปล่ามัน
If you gonna say what I think, go ahead and say it already.
ไม่ใช่บัลเล่ที่แบบเอาเท้าจิ้ม แต่ผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรโอ้สวย
계속 헤매고도 원해 헤어날 수조차 없이.
มูดดีจังเลย
Who are you? 마치 미로 같아.
มิโรกาตา
But I like you, like to fight you. 난 깨달아 someone else in mind. 끝없이 갇혀 마냥 끌려다니긴 너무나 지쳐. 문득 난 깨달았고 그때 날 비춰.
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
And I think of you all the time.
โอ้โห โอ้ stage ดี
원하는 대로 whenever you drive. 내가 찾 고 원 했던 넌 것 같아.
เป็นกระจก
So can you see me
ที่แบบสะท้อนท้องฟ้า
이런 나라도 날 사랑하면 keep in touch.
ทุกอย่างเป็นกระจกหมดเลยอะ
싫어하지
บรรยากาศรอบข้างนะ
Dancing now.
ฟลอร์ต่างๆเป็นกระจกหมดเลย ถ้าสังเกตดีๆในข้างๆก็เป็นกระจกหมด
If you gonna say what I think, go ahead and say it already.
อันเนี้ยเพราะเขาใช้กระจกในการสื่อสารแบบบ่อยมากวันนี้ดีผมชอบมากเลยอะสวยมากเลยอะ
원해
โอ้โหยอม
조차 없이.
โคตรงานอาร์ตอะเพลงเนี้ยเป็น production ที่แบบสาย art โอ้สวยสวยสวย
미로 같아.
choreograph ก็ดี
너를 사랑했던 만큼 난 깨달아 someone else in life.
หมุนกล้องไม่น่ารำคาญเลยอะแบบหมุนแบบ ดูดิอะ โอ้นี่โลกของกระจกอะ Mirror เขาใช้กระจกบ่อยมาก ตามที่เราคิดก็เหมือนจะใกล้เคียงแต่ก็ไม่ได้ใกล้เคียงเลย <laughs> เพราะว่าในเนื้อเพลงนะครับเขาพูดถึงบุคคลอีกบุคคลหนึ่งนะที่ดึงตัวตนของฉันคนนี้เนี่ยออกมาจากมุมมืดในความเศร้าในความเสียใจบางอย่างเธอคนนั้นเนี่ยดึงฉันขึ้นมาให้พบกับอะไรใหม่ๆให้พบกับแสงสว่างมีชีวิตชีวาขึ้นมาก็เลยได้แต่ตั้งคำถามว่าเธอคือใครกันแน่นะที่โผล่มาจากโลกอันลึกลับโลกอันไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือโลกอะไรเนี่ยเห็นปะเขาใช้ภาพมืดๆแบบนี้เพื่อสื่อถึงความเศร้าถึงความมืดในความรู้สึกในจิตใจว่าเฮ้ยฉันตอนนี้ฉันกำลังเศร้าแต่จู่ๆก็พบกับใครก็ไม่รู้ที่มาจากอีกโลกหนึ่งหรือจากอีกด้านหนึ่งทำให้ฉันรับรู้ถึงการมีตัวตนได้ทำให้ฉันรับรู้ว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยู่คนเดียวเธอคนนี้ช่วยดึงฉันออกมาจากมุมมืดนั้นได้แล้วก็มีการโผล่ของSEULGIขึ้นมานะครับนี่ แล้วก็มีการเต้นประสานกันเหมือนเป็นการพูดคุยถามตอบอยากรู้อยากถามว่าเธอคือใครกันแน่แล้วก็สะท้อนทุกอย่างมันเป็นการกระทำที่สะท้อนถึงการตั้งคำถามกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่างภาพนี้ดีมากภาพนี้มันคือภาพของเขาวงกตที่เต็มไปด้วยกระจกอะที่คอยสะท้อนทุกอย่างไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็จะเห็นแต่ความคิดตัวเองที่ขังตัวเองอยู่ในความคิดของตัวเองอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นอะไรที่เจ็บปวดนะในบางครั้งที่เราพยายามหาทางออกแทบตายแต่ในทางออกนั้นอะเราเคยคิดถึงมันแล้ว แล้วมันก็ไม่ใช่ทางออกจริงๆอะทางออกที่แท้จริงคือต้องพาใครสักคนหนึ่งอะเข้ามาที่ไม่ใช่ตัวตนที่เราเห็นอยู่ในกระจกทุกวันเนี่ยให้เขาเข้ามาแล้วพาเราออกไปเราถึงจะออกจากห้วงความคิดออกจากห้วงความรู้สึกที่มันไม่ดีนั้นได้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เขาแปลมาแบบ 100% นะครับผมเอาเนื้อเพลงเนี่ยมาเชื่อมโยงกับ MV อีกทีหนึ่งก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ประมาณนี้ไม่รู้ว่าถูกไหมหรือเข้าใจถูกไหมนะครับเหล่าอากาเซ่หรือว่าใครที่ดูแล้วเข้าใจอะไรยังไงเนี่ยแนะนำได้มาแลกเปลี่ยนกันได้เพราะว่างานนี้มันเป็นงานอาร์ตอะผมชอบมากเลยอะคือมันสวยทุกฉากเลยเว้ยดูดิเนี่ยเห็นปะยิ่งฉากเนี้ยที่ผมบอกอะมันเป็นเขาวงกตที่เป็นกระจกอะทางออกต่างๆวิธีต่างๆไม่ใช่ว่าไม่เคยคิดที่จะทำนะไม่ใช่ว่าไม่เคยคิดที่จะออกอะเคยแล้วลองแล้วแต่สุดท้ายอ่ะมันออกไม่ได้เพราะมันติดอยู่ในความคิดของตัวเองติดอยู่ในการกระทำของตัวเองติดอยู่ในภาพของตัวเองทางออกที่จะสามารถออกจากตรงนี้ได้คือพาใครสักคนมาเอาเราออกไปที่มันไม่ใช่ตัวเองสิ่งนี้มันเป็นการสื่อถึงว่าแบบไม่สามารถชนะตัวเองได้สักทีมันเลยจมปักอยู่กับตัวเองที่สะท้อนถึงตัวเองอีกทีหนึ่งเหมือนเพลงที่แบบเศร้าๆอยู่แล้วมีคนมาอยู่ข้างๆแล้วเขาช่วยทำให้เราสบายใจขึ้นมาได้อะแล้วพออยู่กับเขาไปนานๆน่ะเขาเป็นพลังบวกให้กับเราอะแล้วเราเริ่มรู้สึกแบบตกหลุมรักเขาอะอยากจะอยู่กับเขาไปนานๆน่ะแต่เราดันไม่รู้เลยว่าคนคนนี้คือใครอะเราอยากจะรู้จักเขามากขึ้นน่ะเขาคือใครกันนะที่ทำให้เราเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งอ่ะอยากจะรู้จักคุณมากขึ้นอ่ะ Who are you อะไรแบบนี้ภาพนี้มันตีความหมายได้หลายความหมายมากเลยท้องฟ้าเปรียบเสมือนความว่างเปล่าความอิสระความกว้างไกลความเหงาก็ได้แล้วตัวเองก็ยืนอยู่บนกระจกที่สะท้อนให้เห็นท้องฟ้าอีกทีหนึ่งแปลว่าตอนนี้เขาอาจจะแบบโดดเดี่ยวและอยู่ในความว่างเปล่าทางความคิดทางอิสระใดๆก็แล้วแต่แต่มันสื่อถึงความโดดเดี่ยวแล้วลายล้อมไปด้วยพื้นที่ที่เป็นต้นไม้ที่เป็นโลกของเขาอะที่อยู่บนโลกอะแต่เขาไม่ได้อยู่บนโลก เป็นคนที่มีชีวิตที่อยู่บนโลกแต่ไม่ได้อยู่บนโลกในที่นี้หมายถึงว่าจมอยู่กับตัวเองจนไม่ได้สนใจหรือไม่ได้โฟกัสในการดูแลความคิดความรู้สึกของตัวเองมันเหงานะมันว่างเปล่ามากถ้าสังเกตดีๆเนี่ยขอบของภาพเนี่ยจะเป็นสีดำๆหมดเลย สีดำสีดำสีดำคือเห็นถึงความมืดที่มันค่อยๆครอบงำความรู้สึกครอบงำจิตใจ อันนี้ก็สวยมองลึกเข้าไปในห้วงจิตใจอันนี้เสาเสาเสาที่คอยค้ำอะไรก็ไม่รู้แหละแต่มันลึกเข้าไปมันก็ยังดำมืดอยู่เธอเปรียบเหมือนแสงสว่างนะนี่เขาอยู่ฝั่งนี้SEULGIตอนแรกนะเธอเป็นแสงสว่างซีกหนึ่งที่ส่องเข้ามาในห้วงลึกของจิตใจของผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ทำให้เขาเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งอีกซีกหนึ่งก็ดำมืดใช่ไหมแต่แสงสว่างส่องเข้ามาถึงแล้วนะเหมือนค่อยๆเอื้อมมือเข้ามาช่วยแล้วก็เต้นกันเนี่ย ลำลำตอนแรกแสงส่องแค่นี้เองแค่ตรงบันไดอะพอเต้นไปเต้นไปแสงมันเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆไปสุดนู่นแล้วอะหมายถึงว่าแสงหรือความหวังหรือความรู้สึกต่างๆมันเริ่มแบบถึงเบื้องลึกของหัวใจแล้วอะเหมือนกับว่าเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอะแสงมันส่องถึงอะ ถึงแบบลึกสุดในหัวใจอะเหมือนแบบเอื้อมมือจนถึงจากมือที่อยู่ประมาณเนี้ยอันนี้มุมมืดนะอันนี้มุมสว่างนะเอื้อมลึกจนถึงอะแล้วแตะถึงแล้วก็ค่อยๆดึงออกมาทุกคนเก็ตภาพตามผมใช่ไหมจนเปลี่ยนชุดมาเป็นสีขาวแล้วก็พื้นที่ข้างในเนี้ยถึงแม้จะมีความมืดอยู่แต่ความสว่างก็เริ่มทั่วถึงทุกพื้นที่นะใบหน้าสิ่งต่างๆนะก็คือเคยเศร้าเคยผิดหวังเคยต่างๆนานามาทำให้เราได้เห็นว่าเบื้องลึกในจิตใจของผู้ชายคนนี้เขาผ่านอะไรมาบ้างเขาเจอกับอะไรมาบ้างแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ได้เข้ามาช่วยทำให้เขามีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นหรือว่าช่วยดึงช่วยพยุงให้เขาอะสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้อยากรู้จังเลยเธอคือใครสวยเด้อสวยเด้อถูกผิดไม่ว่ากันนะครับแต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมดูจาก MV แล้วก็ลองอ่านจากเนื้อคำแปลแล้วก็ตีความในแบบฉบับของผมนะครับก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันงานนี้มันงานอาร์ตอะงานอาร์ตมากๆครับซึ่งสวยผมชอบหวังว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในการ React ครั้งหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ